สวัสดีค่ะ พามาชมมะลิหอมๆนะคะ วันนี้ดกนะคะเพื่อนๆ ดกเป็นพิเศษเลยค่ะ นี่ค่ะ ตูมก็เยอะนะคะ อืม กอใหญ่เลยค่ะ นี่ไหมคะ โอ้ นี่จะดกเป็นพิเศษนะคะวันนี้ วันนี้วันหวยออกนะคะ สิบหก มีท่านไหนถูกหวยมั้งคะ อุ้ยหอมมากค่ะ ขาวจั๊วะเลย นี่ฮะเดี๋ยวพาชมแบบ ดอกไม้ขาวสามชนิดนะคะ บานพร้อมกันเลยค่ะ อุ้ยสวยมากค่ะเพื่อนๆ ว้าว เดี๋ยวถ่ายทอดสดให้ชมนะคะ ในทาง YouTube นะคะ วิดกมากเลยอะค่ะ วันนี้รู้สึกพิเศษนะคะมะลิ จะดกมากแล้วก็ หอมมากเลยหอมแรงค่ะ เป็นดอกไม้ที่สวยและหอมนะคะ ช่องดอกไม้ก็จะประมาณนี้นะคะ ช่องดอกไม้ ก็จะมีแต่ดอกไม้เยอะหน่อยนะคะ ว้าว โอ้ยสวย อ้าว เอ๊ะทำไมอยู่ก็ร่วงลงมา นี่เห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่เห็นไหมคะ เขาร่วงเองนะเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เด็ด อืม เดี๋ยวเราไปลอยน้ำดอกมะลิกัน ว้าวสวย โอ้ยไม่อยากละสายตาเลยสวยมาก นี่ข้างบนนี้ก็มีค่ะสวยนะคะ เนี่ย โอ้ยนี่ดอกตูมก็มีค่ะเยอะเลย โน่นเห็นไหมคะ เดี๋ยวเราไปชมฝั่งโน้นนะคะ ลมเย็นค่ะเพื่อนๆ หูดกค่ะตรงโน้นนะคะ ก็ยังใหญ่เลยอะ ตอนนั้นเอามาปลูกนะคะ ต้นเล็กๆเองค่ะ ยังไม่โตเท่าไหร่ อันนี้ ต้นใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขาเยอะเลยค่ะ โอ้โป๊ยเซียนก็แดงสวยนะคะ นี่ต้นพุธค่ะ ดอกพุธนะคะ นี่คือเตรียม นี่เตรียมขึ้นช่อแล้วนะคะ สวยค่ะ สวยมากค่ะเพื่อนๆ นี่เห็นไหมคะ ตรง ตรงที่เป็น นี่เห็นไหมคะ ตรงนี้ ขึ้นช่อแล้วค่ะ เดี๋ยวบานนะคะ ใบเขาสดใสมากๆเลยค่ะ อืม วิงวดนี้ค่ะแบบ อืม นี่ นี่เยอะเลยนะคะ หลายช่อเลยอะ เต็มไปหมดเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะเพื่อนๆ โอ้ ทุกทีก็จะบานแค่ช่อเดียวนะคะ ก็ว่าสวยละ บานพร้อมกันเยอะๆนี่สะพรั่งเลยนะ ว้าว สวยจริงๆนะคะ สวนหย่อมเรานะคะ <laughs> สวนหย่อมหน้าบ้านนะคะ อ่ะมาชมมะลิกอนกอเดียวกันแต่คนละฝั่งนะคะ นี่เขา นี่ซุ้มนี้ก็บานสวยมากๆค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ โอ้ ทำไมงามอย่างเงี้ย แต่ต้องถ่ายทอดสดให้ชมแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ช่อนี้เขา เขาบานไปทางโน้นนะคะ ไม่ได้ค่ะ ต้องดึงมาตรงนี้ค่ะ ไม่ไม่ ก็เชื่อเชื่อเชื่อ นี่ อ้าว ลวงไปแล้ว นี่ไหมคะ โอ้ เก็บได้อีกช่อหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บนึง เอาไปไหนอะ เอาอยู่อยู่อยู่ จะโรยนะคะ เย็นๆมาก็ ควันก็จะโรยละนี่เห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่เดี๋ยวเราไปลอยน้ำดอกมะลิกัน สวยไหมคะ อืม ขาวมากเลยอะ สวยมาก โอ้ย หอมแรงด้วยค่ะ ไม่อยากเก็บจากต้นเลยนะคะ อยากให้เขาอยู่ในต้น เดี๋ยวเรามาชมกุหลาบนะคะ กุหลาบ นี่กุหลาบขาวบานแล้วค่ะ แต่ดอกเล็กนะคะ ไม่ค่อย ดอกไม่ค่อย ใหญ่เท่าไหร่นะคะ คือแบบ น่ากลัวจะน้ำเลี้ยงไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าบานหลายช่อแล้วค่ะ กระถางนี้นะคะ มะม่วงหาวมะนาวโหยังไม่ติดลูกนะ ถ้าติดลูกจะถ่ายให้เพื่อนๆชมนะคะ โอ้ สวยค่ะ สวย อ่ะ ไปชม นี่ เตรียม จะออกช่อแล้วค่ะ อันนี้สีชมพูนะคะ กุหลาบค่ะ นี่ ชมวิวในสวนหน่อย นี่มาชมต้นเศรษฐีค่ะเพื่อนๆ นี่ โอ้ยสวยค่ะ สวยมาก ออกช่อแล้วนะคะ อืม สุดยอดเลยค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะออกเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ชอบกดไลค์ ใช่กดติดตามหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ